คุณเคยคิดไหม ที่คิดถึงเรื่องที่มีความงดงาม แล้วจะถามคุณว่า เมืองไทยอันงดงามในมุมมองของคุณล่ะ หลายคนคงจะคิดถึง สถานที่ที่งดงาม ทะเลที่สวยงาม ภูเขา น้ำตก หรือธรรมชาติที่งดงาม แต่ก่อนผมก็คิดเช่นนั้น จนกระทั่ง ผมได้เจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ ผมยังแปลกใจว่า ผู้หญิงคนนี้ เขาทำแบบนี้เพื่ออะไร แล้วเขาได้อะไร จากการทำแบบนี้ จากคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ทำไม เธอต้องทำแบบนี้ ทำแล้ว เธอได้อะไรตอบแทน แต่ที่ผมรู้ ผมเห็นเธอมีความสุขดูอย่างผู้ชายหน้าตาบ้านๆคนนี้สิใครจะไปคิดแล้วว่า เขาจะทำแบบนี้ก็เป็น บางคนเลือกที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่สิ่งที่เขาได้รับนั้น มันยิ่งใหญ่กว่าที่ผมคิด คุณเคยสงสัยไหมว่า พวกเขาทำไม เลือกที่จะทำ เลือกที่จะให้ มากกว่า เลือกที่จะรับ ผมคิดว่า นี่ครับ สิ่งที่เป็นคำตอบ ของพวกเขา วันนี้ ผมได้รู้แล้วว่า คำว่าเมืองไทยอันงดงามที่แท้จริงนั้น มันไม่ใช่แค่เพียงภูเขาที่สวยงาม ทะเล น้ำตก หรือสถานที่ที่แสนงดงามในเมืองไทย เพราะสิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นแค่เพียงเปลือกนอกเท่านั้น แต่แก่นแท้ของคำว่า เมืองไทยอันงดงาม ที่แท้จริงแล้ว มันคือน้ำใจอันงดงามของคนไทย